อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงเอ่อหัวคลิปเนี้ยคือถ้าท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่ เอ่อย้ำนะครับ เข้ามารับชมใหม่ ไม่เคยรับชมอะไรผมมาก่อน ผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ช่องผมเนี่ย เป็นช่องที่ คนบ้านๆเข้าใจง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะ เป็นความเข้าใจ เป็นความเข้าใจ จะเรียกว่าเป็นความเข้าใจด้วยตัวผมเอง แบบความชอบใจความถูกใจในส่วนตัวผมก็ได้ คือนิยามคำว่าพระของผมอะมันเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีการไม่เอาข้อมูลนู่นนี่มาอะไรอะผมอาจจะอธิบายด้วยหลักการอาจจะไม่ได้ชัดเจนนะนักได้นักนะครับ อาจจะพูดมากไปหน่อย นะครับ หรือบางครั้งอาจจะมีการแฝง การค้า อันนี้ต้องยอมรับผมลูกผู้ชายอยู่แล้วนะครับ จะมีเรื่องแบบนี้ทั้งหมดนะครับ และจะไม่มีการเอ่ยถึง หรือว่าไปลากใครมาด่าลากใครมานินทา หรือ จะไปว่ากล่าวอะไรใครจะไม่มีในช่องผม แต่ไม่มีเด็ดขาด ผมไม่เคยทำแบบนั้นนะครับ บอกไปได้เลย ถ้าท่านรับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ผมแนะนำให้ท่าน หยุดการรับชมนะครับ ไปรับชมใน ในส่วนที่ท่าน สบายใจถูกใจและแฮปปี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าดูผมแล้ว ถ้ารับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ ผมว่าอย่าชมดีกว่านะครับ มันจะเป็นการทุกข์เปล่าๆนะครับ หรือบางครั้งเวลาชมแล้วการคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ย ผมยินดีรับฟังนะ ไอ้ที่อ่านไอ้ที่ด่าๆอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะลบทิ้งอยู่แล้ว ผมไม่เก็บมาเป็นอารมณ์นะ แต่ผมอยากแจ้งให้ทราบไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนึง เอ่อเดี๋ยวต่อไปนี้โอ้ยขนลุกอีกแล้วดูดิ เฮ้ยผมไม่ได้พูดเล่น <laughs> ผมจับ ผมฟ้าพับสององค์นี้ปุ๊บขนลุกสู้เลยวิ่งยันหัวเลย คุณรู้ไหมทุกครั้งอ่ะ ไม่ไม่ได้ว่าเป็นเมคนะ ไม่ได้เป็นการเมคโกหกแล้วทุกครั้งเห็นไหมเวลาผมผมเอาทำคลิปเนี่ยบางพระบางองค์เนี่ยผมหยิบปั๊บขนลุกสู้เลย แล้วผมสังเกตได้นะว่าไอ เอาจริงๆไอ้เรื่องไอ้เรื่องการจับพลังเนี่ยมันมันผมก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงมากหรอกเพราะว่ามันมันฟังแล้วสำหรับบางคนเนี่ยมันมันเหมือนเป็นเรื่องแบบ เพ้อเจ้ออะไรเงี้ยใช่ป่ะ อ่าคือปัจจุบันเนี้ยเอาจริงๆนะหลายๆท่านที่ติดตามผมมานานๆอ่ะทราบดีผมไม่ค่อยได้เอ่ยนะผมเมื่อตอนช่วงแรกๆที่ผมทำคลิปแบบผมเอ่ยบ่อยเรื่องเนี้ยแต่พอวันหนึ่งพอผมเริ่มเข้าใจอะไรต่างๆแล้วผมจะผมจะแทบไม่ได้พูดเรื่องเรื่องจับพลังเลยจะมีบ้างเหมือนกันซึ่งจริงแล้วผมยอมรับนะไม่ได้เป็นการอวดอ้างตัวผมเองอะผมจับพลังได้แต่ คุณเชื่อไหม สองปีหลังมาเนี่ย ผมใช้เอาเฉพาะปีที่แล้วกับปีนี้ดีกว่าจนนับนับข้ามปีนี้คุณเชื่อไหมผมใช้การจับพลังแค่ ครั้งเดียวครั้งเดียวเท่านั้นในการที่ มันอยากรู้เรื่องอะไรวะผมจำไม่ได้นะผมอยากรู้เรื่องสักอย่างแล้วผมผมหาข้อยุติไม่ได้เว้ยผมก็เลย อ่า ใช้ในการจับพลังอะไรประมาณนะปกติผมจะไม่ใช้เลยผมจะเอา คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเรารู้เฉพาะตนจริงๆนะกับคนอื่นเขาไม่รู้ด้วยหรอกว่าอะไรยังไงแบบไหนและอย่างเรื่องแบบเนี้ยมันมันจับต้องไม่ได้ผมไม่อยากจะใช้สิ่งเหล่านี้มา มาในการที่แบบมาเล่าให้พวกพี่ๆเพื่อนๆฟังอะนะแต่มันก็ณเวลานั้นการเก็บพระสะสมพระผมมันใช้การจับพลังจริงต้องยอมรับณเวลาหนึ่งช่วงหนึ่งก่อนที่ผมมาทำ YouTube ด้วยซ้ำจนวันเนี้ยจนณวินาทีเนี้ย คือจากประสบการณ์ที่เรียนรู้เรียนรู้เลิกเก็บมาโดนมั่งเก้มั่งอะไรมั่งจนจนรู้ละจนสามารถเนี้ยทุกวันเนี้ยสามารถซื้อซื้อขายได้แล้วซื้อขายได้เลยจะเรียกว่าเป็นอาชีพเลยก็ได้ สามารถซื้อได้ขายได้ คือเล่นแบบทั่วไปคือซื้อมาขายได้แน่ๆแล้วก็เวลาเขาเอาไปเนี่ยเขาไปเช็คที่ไหนก็คือทุกคนจะ happy หมดอยู่แล้วแค่ว่าคุณจะซื้อถูกหรือซื้อแพงอันนี้คือผมการันตีให้คุณไม่ได้แต่ที่แน่ๆคุณอะไรที่แบบผมคัดกรองมาแล้วผมมั่นใจว่า ทุกคน happy หมดทุกคนดูแล้วถูกต้องหมดชัดเจนหมดใช่หมดประมาณนี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่านะ แล้ว บางครั้งอ่ะพระที่ผมใช้ในการจับพลังอ่ะ พอมันนะใช้ความรู้ณปัจจุบันเนี้ยคุณรู้ไหม บางองค์มันใช่เลยมันใช่มันถูกหมดอะแต่บางองค์มันไม่ใช่อันนี้ต้องยอมรับจริงนะ มันเป็นแบบนั้นไงพอผมเริ่มรู้ว่าเออมัน มันมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันถัวเฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะผมว่าที่มันดูแล้วอ่ะที่มันจะ คือยังไงอ่ะพระหลายๆองค์อ่ะที่มันเป็นพระที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ แต่บางครั้งมันก็มีพุทธคุณจริงๆนะอันนี้ต้องยอมรับจริงนะผมว่าเรื่องนี้เราอย่าคุยกันดีกว่าแต่มันเป็นตามนั้นจริงๆนี่ผมได้แปะยิ้มมาคู่หนึ่งผมบอกไว้แล้วฮะผมได้แปะยิ้มมาคู่หนึ่งนี่ คือว่าเอ๊ะเดี๋ยวพักนี้ทำไมทำไมคุณซื้อพระล้างยังผมพูดตรงนะผม ผมหาพระแบบ แบบ เดิมไม่ค่อยได้ เดิมไม่ค่อยได้คือผมหาพระที่ถูกใจผมไม่ได้คือถ้ากรณีจะเป็นพระล้างเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันมันจะต้องแบบเจ๋งไม่เจ๋งผมไม่ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นพระสององค์นี้แน่นอนเห็นไหมคุณดูจากระยะไกล คุณปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าพระสององค์นี้ไม่สวย และไอ้เรื่องความดำหรือเรื่องสนิมอ่ะผมการันตีให้ได้เลยว่าพระสององค์เนี้ย คุณเอาไปใช้คุณเอาไปเก็บผมรับรองเลยว่า สนิมจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในช่วงชีวิตคุณเนี่ยคุณจะได้เห็นพัฒนาการผมเชื่อนะ อ่าคุณได้เห็นแน่พัฒนาการของพระที่มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผมผมทดลองมาหมดแล้ว ผมได้เห็นมาหมดแล้วว่าพระที่ ถูกล้างมาเนี่ย การกลับการพัฒนาตัวการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีมันได้เห็นแล้วมันจะสนุกมันจะเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นกรณีที่ผมจะเจอพระล้างเนี่ยที่ผมตัดสินใจซื้อไม่ใช่อยู่ดีผมจะไปซื้อมั่วๆซั่วๆแบบอะไรมานะ ผมดูแล้วมันใช่มันถูกต้องผมซื้อ นึกออกไหมเวลาคนเขาได้จากผมไปเนี่ย เขาจะได้ happy เขาได้ถูกใจเขาได้สิ่งที่ถูกต้องและชัดเจนนะครับหนึ่งเลยผมดูพิมพ์ผมบอกแล้วเนี่ย เห็นไหม เป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ไซส์ใหญ่ผมใช้นิยามว่าเป็นพิมพ์ไซส์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์มาตรฐาน เป็นพิมพ์มาตรฐานวัดขวางและที่สำคัญมีโค้ดนะครับโค้ดจริงโค้ดถูกต้องนะครับทั้งคู่ เป็นโค้ดคอหัก อ่าไม่ใช่โค้ดคอโฮคอโค้งอันนี้เขาเรียกโค้ดคอตรงหรือผมเรียกว่าโค้ดคอหักนั่นแหละทั้งคู่ นะครับ อ่ะ สององค์นี้แป๊ะยิ้มเหมือนกัน แป๊ะยิ้มเหมือนกัน เห็นไหม แต่คนละพิมพ์คุณเชื่อผมไหม <laughs> อ้าวดูดิแป๊ะยิ้มเหมือนกันแต่คนละพิมพ์ เห็นไหมอ่ะมาลองมาดูพิมพ์กันสิ นี่จริงๆกล้องตัวนี้ผมไม่ต้องไม่ต้องลงผ่านเลนส์ก็ได้นะคือเรื่องของความคมชัดในกล้องตัวนี้ผมมันชัดมากอยู่แล้วนะเห็นไหมเนี่ยสององค์นี้คุณดูหน้าให้ดีนะ หน้าเนี้ยมันหน้ายาวๆผมเคยอธิบายไปแล้วเนี่ยพิมพ์เนี้ยหน้าเขาจะยาวกว่านะแต่พิมพ์เนี้ยหน้าเขาจะกลมกว่าและสั้นกว่า ไม่ใช่ว่าเป็นการกดแล้วมันผิดเพี้ยนนะมันเป็นอย่างนี้จริงนี่คนละพิมพ์นะก็คือพิมพ์ A กับพิมพ์ B นั่นแหละ เห็นไหม ถ้าสังเกตดีๆแล้วอะบริเวณแข้งของพิมพ์หน้ายาวๆเนี่ยแข้งเขาเหมือนจะสั้นกว่าแล้วก็อวบกว่าแต่ว่าพอตรงที่เป็นพิมพ์หน้าสั้นเนี่ยแข้งเขาเหมือนจะยาวกว่าแล้วก็เรียวกว่าอันนี้เรื่องจริงผมสังเกตผมเคยอธิบายไปแล้วส่วนตำหนิเหมือนกันครับคล้ายกันก็คือมีตำหนิครบหมดก็คือจะมีเส้น อ่าจะมีเส้นแตกบริเวณสังกติทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสำหรับคนที่มาดูใหม่สำหรับคนที่มาดูบ่อยๆแล้วก็เยี่ยมแวะเยี่ยมชมครับจะพยายามนั่นน่ะแต่ผมว่าจริงๆการอัปเดตพระของผมอะหน้าพระของผมเนี่ยมัน อย่างน้อยมันทำให้คุณชินตาชินตาชินตานะวันใดคุณไปเจอเนี่ยคุณ คุณก็ดูเล่นๆคุณไปอะบางทีวันใดคุณไปเจอคุณอาจจะซื้อมาก็ได้นะคุณจะซื้อมาแล้วคุณลองแขวนดูเพราะตัวผมเองผมก็แขวนไม่ใช่ไม่แขวนนะครับนี่เส้นแตกเส้นนี้ เส้นแตกเส้นนี้เห็นไหม องค์ไหนสวยๆนี่คมกริบเลยนะอ่าเส้นแตกเส้นนี้ เส้นแตกตรงเนี้ยมันจะมันจะไม่ใช่เป็นเส้นตรงแบบตรงนี้ก็คือจะมีเส้นตรงนี้แล้วก็เส้นตรงนี้เห็นปะมองเหมือนเป็นเส้นแตกเนี่ยจักกันแล้มันจะมีเส้นแตกคมๆเลยองค์สวยๆนะนะครับทั้งคู่แล้วก็บริเวณใต้คอเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีเส้นอยู่สองเส้นนี่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม อ่ะบางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ บางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติด อืมนี่เห็นปะ เห็นเส้นเดี๋ยวแป๊บนึง อ่านี่นี่นี่ เดี๋ยวผมจับโฟกัสไม่ค่อยถูกว่ะวะมัน มันกล้องตัวนี้เวลาลงเลนส์แล้วมันมันมัน อ่าเห็นไหมนี่นี่นี่มองเงี้ยเห็นปะจะมีเส้นอ่ะเหมือนเหมือนเป็นเส้นเส้นที่ใต้คอนะครับสองเส้นวิ่งอยู่ใต้คางอ่ะตรงคออ่ะ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยองค์นี้องค์นี้จะหล่อหล่อเกินพอหล่อเกินแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็นเห็นไหมแต่องค์เนี้ยยังพอเห็นเขาโครงอยู่เห็นปะ เนี่ย เนี่ยพอพอที่จะเห็นเขาโครงเอการโฟกัสกล้อง อ่าเห็นไหมจะเห็นเขาโครงอ่ะเหมือนมันมีเส้นนะครับนี่จักรแล้ เห็นปะ ถ้าสวยๆนะมันจะคมเลยเป็นคมแบบตั้งฉากเลยเนี่ยแล้วก็มีเส้นแตกตรงนี้ เส้นแตกตรงนี้เส้นแตกตรงนี้แล้วก็มีเส้นแตกตรงนี้ อ่านะครับแล้วก็มีเส้นแตกตรงนี้นะส่วนตรงแข้งเนี่ยจะเป็นแข้งสันเห็นไหมเนี่ยแล้วตรงปลายเนี่ยมันจะเหมือนมีสามเหลี่ยม เหมือนเป็นการเส้นเนี่ยเห็นไหมถ้าองค์ไหนสวยๆนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นแข้งสันขึ้นมาเลย นึกออกไหมแล้วมีปลายนิ้วเท้าแล้วก็ตรงปลายเนี่ยเป็นว่าเป็นเส้นสามเหลี่ยมวิ่งออกไป อ่า คือพระหล่อเราเข้าใจอ่ะแต่ละองค์มันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าพื้นฐานโดยพื้นฐานนะก็คือดูอ่ะมันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งให้เราได้เห็นนะนะครับ แล้วจริงๆอ่ะมันมีด้านหลังด้วยอ่าดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเนี่ยตรงนี้ลึก เนี่ยเหมือนคนอ้วนอ่ะคนอ้วนนั่งแล้วก็แบบแบบแบบมีเนื้อตรงเนี้ยลึกๆอ่ะ เนี่ยท้ายทอยอ่ะนึกออกไหมเนี่ยอ่าอย่างองค์เนี้ยเข้าใจได้เห็นไหมอย่างเงี้ยองค์นี้เข้าใจได้ว่าเออเนี่ยเขาเขาหล่อมาไม่เรียบร้อยหูเหอลึกชัดเจนหูเหอลึกรายละเอียดในหูก็มีสำหรับองค์ที่สวยๆเห็นปะ อ่าเนี่ยบางองค์ก็แบบตันๆนี้โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ไงใช่ไหม เนี่ย เห็นปะตาเนี่ยเห็นปะตานี่จะเป็นแบบเป็นเป็นหมวกแก๊ปเลยคือแหลมเลยสำหรับองค์ที่สวยๆเห็นปะดูจมูกดิ เห็นปะจมูกไม่มีไม่บิ่นเลยผมบอกแล้วเนี่ยต่อให้เป็นพระล้างเนี่ยคือซื้อได้นี่แล้วในองค์เนี้ยเด็ดตรงไหนปะนี่ นี่คุณจะมีสักกี่องค์อ่ะที่มันจะมีเนื้อเกินอยู่ในปากหลวงพ่อเอาจริงๆคุณหาพระมาสิบองค์นะมาวางเนี่ยไอเนื้อเกินมันไม่แปลกหรอก มันจะมีในองค์พระมันไม่แปลกหรอกแต่ไอเนื้อเกินที่มันจะพอเหมาะพอเจาะที่มันจะไปอยู่ในปากหลวงพ่อเนี่ยอ่าคุณลองคิดดิคุณก็รู้อยู่แล้วหลวงพ่อเงินเคี้ยวหมากแล้วเป็นไปได้ไหมว่าเนี่ย คือคือหมากหลวงพ่อกันกำลังเคี้ยวอยู่อ่า ผมเนี่ยผมบอกแล้วสไตล์การเก็บพระของผมเนี่ยอ่าดูดิหลวงพ่อเงินเคี้ยวหมากเนี่ยอ่าเห็นไหม ก็น่ารักไปอีกแบบสวยไปอีกแบบนึงแต่นี่ก็คือ original ครับก็คือความสวยงามที่แบบนี้ไหมดูเปลือกเปลือกตาเห็นไหม แหลมคมครับไม่มีล้มไม่มีสึกเลยเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหม ดูจมูกดิ เห็นไหมดูริมฝีปากบนริมฝีปากล่างดิเห็นไหมคมชัดลึกคุณดูคางนะเห็นไหมแหลม แล้วมันจะมีคางอ่ะเป็นแบบเป็นร่องที่เว้าเข้าไปอ่ะคือศิลปะของของแป๊ะยิ้มอะสวยงามผมบอกเลยแต่เมื่อก่อนผมยอมรับผมไม่ชอบเลยนะคือผมดูแล้วแบบแปลกๆอ่ะแต่พอดูไปดูมาเออว่ะเฮ้ยน่ารักดีว่ะแป๊ะยิ้มชอบ ชอบ ชอบก็เลยชอบที่จะซื้อด้วยชอบ เห็นไหม นี่นมลึกนะครับเส้นสายต่างๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบเป็นทู่ๆอ่ะคุณนึกป่ะเส้นสายเขาไม่ได้เป็นแบบทู่ๆแบบนึกออกไหม มันจะคมชัดอะครับพระที่แบบดูดีๆอ่ะมันจะคมชัดเห็นป่ะเนี่ยคมชัดลึกอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยมือไม้อะไรต่างๆเนี่ยดูเอาดูแบบพระพระหล่อคมชัดแบบพระหล่อเข้าใจไหมครับเนี่ยเส้นสายเนี่ยลึกวิ่งชนเนี่ยเราเข้าใจได้ตะเข็บก็เป็นเรื่องสำคัญนะดูด้วยดูด้วยอย่าให้มันผิดสังเกตนะ ตะเข็บอะรอยแต่งตะเข็บเนี่ยเป็นเรื่องปกติละปกติมันจะมีทุกองค์อะเท่าที่ผมเห็นมาเล่นพระกูเนี่ยคือลักษณะนี้หมดอะ เนี่ยรอยตะเข็บเนี่ย รอยปาดตะเข็บรอยเก็บตะเข็บอะส่วนไอ้การแห่งแต่งหุ่นเนี่ยก็คือมีแต่เจอน้อยไม่ได้หมายความว่าพระทุกองค์อะเวลาเขาเก็บเทียนแต่งเทียนแล้วเขาจะมานั่งเขาจะมานั่งแบบพี่ลีพี่ไลแต่งจกทีละริ้วเทียนไม่ได้มันไม่ทันการคุณเชื่อผมเถอะหล่อพระทีอะไม่น้อยหรอกผมว่าทีละหลายๆพันองค์อะหรืออาจจะทำเป็นหมื่นองค์เลยก็ได้คุณลองคิดดูดิ เอาอย่างนี้ สมมุติว่าเขามีขีดเส้นตายการทำพระเนี่ยเขาคงไม่ได้ทำอะไรนานๆแบบไม่ไม่ได้แบบมันยืดยาวหรอกคุณรู้ไหมการเตรียมการอ่ะไอหุ่นเทียนก็เป็นกระบวนการหนึ่งนะ ไอการแค่ไอหุ่นเทียนเสร็จแกะหุ่นเทียนเสร็จแต่งเทียนเตรียมต่อช่อ ต่อช่อต่อก้างปลาไอ พระเนี่ยเป็นเทเนี่ยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้มาหล่อเป็นพวงเหมือนพระยุคใหม่ๆนะนึกออกไหมเวลาเขาหล่อผมเคยบอกแล้วว่าเขาทำเป็นก้างปลาแบบนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วมันจะมีอย่างเงี้ยเสียบเสียบแล้วเป็นก้างนะแล้วเวลาเป็นพอได้เป็นก้างปลามาอย่างนี้เสร็จแล้วเข้าเข้าเข้าเทียนอ่ะ นึกออกไหม แล้วต้องเอาไอ้น้ำขี้วัวแล้วน้ำขี้วัวนี่คุณอย่าคิดว่ามันมาทาแบบจึ๊กจึ๊กเสร็จนะคุณรู้ไหมมันต้องเอาน้ำขี้วัวมาคั้นมาบีบมาอะไรต่างๆมาผสมเสร็จปุ๊บแล้วต้องมานั่งทานะแล้วต้องทาขี้วัวจน จนจนมันมีความหนาพอสมควรนะคือมันต้องทาทีละน้อยทีละน้อยแล้วต้องไปวางผึ่งให้มันให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัวแล้วก็ต้องมาทาอีกอะ ทาผมไม่รู้หรอกว่าเขาทากี่รอบแต่ที่แน่เขาทาค่อนข้างหนานึกออกไหมพอทาเสร็จ พอทาดินขี้วัวเสร็จกับไอ้ก้างปลาที่เป็นช่อแล้วอะคุณรู้ไหมเขาต้องไปเข้าดินนะเข้าดินดินเพื่อที่จะ มาประคับประคองพิมพ์ไว้อะเข้าใจไหม ดินเนี่ยดินดินที่เขานวดมาแบบยังมีความชื้นมีเปียกๆอะเขามาโบ๊ะมาอะไรก็แล้วแต่นึกออกไหม ทำเป็นพิมพ์อะคุณนึกออกไหม อ่ะ เสร็จปุ๊บก็ต้องมาคอยดินเซตแหละแล้วในในดินเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาประกบดินแล้วมันจะใช้ได้นะเขาต้องเอาลวดมารัดต้องมาดามนู่นดามนี่คุณรู้ไหมการหล่อโบราณการหล่อดินไทยอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะ มันมีไอ้คนเนี่ยผมเพิ่งลบมันไปมันใช้คำว่า ผมนะสาธุเลยให้แม่งแบบ ปามาจริงๆเขาบอกว่าเป็นการทำพระต้นทุนต่ำโอเค ถ้าในยุคนั้นน่ะเทคโนโลยีมันได้เท่านี้ คุณจะเอายังไงล่ะครับพระผมมาตัวจริงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผมเอากุขาวผ้าใต้มาเขาบอกว่าเป็นพระต้นทุนต่ำแล้วมางี้แล้วคอมเมนต์คอมเมนต์อย่างเงี้ยทำไมคุณไม่ศึกษาก่อนวะคุณมาปามาแบบเนี้ย ผมเชื่อนะ หลวงพ่อเงินท่านศักดิ์สิทธิ์จริงนะแล้วก็เทวดาที่ปกปักรักษาเอ่อกุขาวผ้าใต้เนี่ยผมก็ว่ามีจริงนะ ใครที่มัน อย่างเงี้ยผมว่า มันต้องมีผลน่ะทำอะไรบางทีปากอย่าพ้อยครับดูให้ดีๆไม่ทำอะไรอ่ะเอาขาไปลาน้ำเข้าไปทั่วฟังให้ดีก่อนดูให้ดีก่อนจะคอมเมนต์อะไรแต่อะไรคิดให้มันดีก่อนนะครับ อ่ะเข้าเรื่อง เนี่ยพอทาทาดินวัวดินดินชั้นแรกไอ้ที่เป็นดินนวลผสมน้ำน้ำมูลอ่ะมันจะเป็นมันจะเหมือน มันจะออกอารมณ์เหมือนปูนปลาสเตอร์นะคือเอาขี้วัวมาคั้นนะแล้วก็มาผสมกับ อ่าดินนะครับ แล้วเขาก็เอาจุ่มทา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 หลายครั้งทาต้องคอยแห้งแห้งก็ทาซ้ำทาจน จนแบบว่า คือคือค่อนข้างมีความหนาพอสมควรอะแล้วเอาดินมาเข้ามาเข้าหุ่นนึกออกไหมเอาดินมาเข้าหุ่นเสร็จแล้วมันไม่ได้เข้าดินอย่างเดียวเอาเอาน่าจะต้องใช้ลวดหรือใช้อะไรก็แล้วแต่คือรัด รัดเพราะว่าเดี๋ยวกระบวนการมันต้องมีเพิ่มอีกเขาต้องเอาเอาไปย่างไฟใช่ป่ะแล้วก็ขั้นตอนการเทอย่างเงี้ย ผมได้คุยมานะเวลาเขาเทเนี่ยถ้าทำแต่แบบนั้นอ่ะโดยที่ไม่รัดอ่ะบางทีเทเข้าไปโดยที่ไม่ได้มีโครงสร้างอ่ะ ไอ มันจะไม่สวยมันจะปริมันจะขยายตัวอะไรประมาณนะเท่าที่ผมได้จับใจความอ่ะกระบวนการอ่ะ พอมาศึกษาพระหล่อเนี่ยพอได้มีโอกาสได้ถามได้พูดได้คุยเออมันทำให้เรารู้เยอะนะบางครั้งอ่ะโดยเฉพาะไอ้เรื่องการทาเบ้าเบ้ากระดกไอ้เรื่องก้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมเอากู่เขาพระใต้ผมเก็บมาให้ได้ ให้ได้ครบถ้วนเลยให้มันให้มันเพียงพอก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ดูเลยว่าไอ้ไอ้ที่คนโบราณเขาเขาคนเล่นแต่ก่อนนะเขาสอนกันมาผมไม่เถียงนะมันมีจริงทุกขั้นตอนอ่ะ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าเขาไม่เก็บข้อมูลทุกอย่างทั้งหมดแล้วค่อยมาพูดเขาพูดแต่ข้อมูลที่เขามีไงแต่ส่วนอื่นๆน่ะที่ จะว่าลูกศิษย์สร้างให้หลวงพ่อเงินเสกหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีพระที่ทันหลวงพ่อเงินสร้างไอ้ทันหลวงพ่อเงินท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกอีกอีกหลายวัดหลายที่อ่ะเพราะฉะนั้นการกระบวนการผลิตแต่ละที่มันได้ไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นอ่ะ ผมอ่ะมี เขาเรียกว่ามีข้อมูลที่แท้จริงของกู่เขาพระใต้ซึ่งมันชัดเจนมากทั้งคนที่ทันเขาชื่อลุงหยวกผมรู้ชื่อแล้วเขาชื่อลุงหยวกนะครับมีคำบอกเล่าจากคนที่รู้ที่เห็นนะครับเดี๋ยวจะว่าพระตั้งร้อยปีทำไมรู้ คือณเวลานั้นณเวลานั้นปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าลุงคนนั้นจะยังมี ชีวิตอยู่หรือเปล่าอันนี้ขอโทษเลยนะบางที แต่ว่าเมื่อที่เขามีการพูดคุยกันอะในช่วงที่ว่ากุแตกเรื่องต่างๆอะตอนณวินาทีนั้นอะลุงคุณลุงท่านยังอยู่นะครับท่านยังเล่าให้ฟังยังมีเรื่องไอ้เรื่องน้ำหมากเนี่ยยังเล่าให้ฟังเลยด้วยซ้ำ นึกออกไหม อ่าชัดเจนว่าท่านมาทำแล้วก็มีเอกสารที่บอกมี อย่างเช่นไอ้ศาลาเนี่ยมันประกาศกันช่วงเมื่ออะไรยังไงมีการ มันชัดเจนมากมันชัดเจนมากไอ้ครั้นว่าจะมีใครบอกว่าไปยัดกุไปขุดคุณเอ้ย ชาวบ้านก็หิ้วปิ่นโตเข้าออกเข้าออกวัดนะครับงานบงงานบุญนะแล้วศาลาเก่าๆนะแล้วคุณรู้ไหมฝ่าจะไปเจอพระอย่างน้อยคุณต้องขุดลงไปสามเมตรนะ ส่วนที่ชาวบ้านเขาไปเก็บไปคุยอ่ะมันก็คือพวกไหพวกอะไรที่มันแตกที่มันชำรุดอะไรต่างๆเนี่ยเขาไปล้วงไปไปไปขุดไปอะไรจนได้พระตัวอย่างมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาไปโดยพละการนะผมเชื่อ น่าจะเป็นการแบบไปเจอในช่วงแรกๆอ่ะถึงได้รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเป็นประมาณนั้นนึกออกไหมครับ เดี๋ยวไว้ผมจะนำเสนอไอ้เรื่องก้นเนี่ยที่ว่าเบ้ากระดกเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูบางครั้ง ผมจะไม่พูดถึงเรื่องวัดบางคลานแต่ผมจะพูดถึงเรื่องกุเขาพระใต้ว่าไอ้ลักษณะก้นที่ดูมันเป็นแบบ เป็นเม็ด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 อ่ะที่ที่เขาที่เขาไอ้นี่กันอ่ะนึกออกไหม ก้นที่เป็นลักษณะเหมือนวัดทุ่งน้อยเนี่ยเนี่ยในลักษณะพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเลยว่ามันมันมียังไงการมันเป็นแบบไหนกันบ้างอ่ะคุณเชื่อไหมบางครั้งอ่ะไอ้สิ่งที่เรารับรู้มามันอาจจะไม่ใช่เสมอไปก็ได้นะมันอาจจะเป็นการที่เก็บข้อมูลหรือว่ารู้เห็นอะไรต่างๆมันยังไม่ครอบคลุมอ่ะอันนี้เรื่องจริง พอเราได้รู้ได้เห็นข้อมูลแล้วได้ตัวอย่างเปรียบเทียบผมบอกแล้วการที่จะเก็บพระมาเป็นตัวอย่างไม่ใช่อยู่ดีเนี่ยคุณมีพระอยู่สององค์เนี่ย อ่ะโอเคสององค์นี้มันอาจจะคล้ายกันหรือเหมือนกันแล้วคุณก็พูดแต่แบบนี้มันไม่ได้ผมบอกว่าอย่างน้อยคุณต้องเห็นพระอย่างน้อยอ่ะคุณต้องมีตัวอย่างอ่ะมากกว่าห้าองค์ นึกออกไหมเห็นแล้วการกระบวนการการผลิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยช่างที่เทหุ่นเทียนเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ได้มีคนเดียวด้วยก็ผมบอกแล้วการสร้างเขาอะ ไม่ได้สร้างน้อยช่างที่มาช่วยกันถอดหุ่นเทียนเนี่ยแม่พิมพ์อาจจะไม่ได้มีตัวเดียวก็คือมันต้องไปช่วยกันแกะกันทำนะจะมานั่งทำแบบไอ้คนหนึ่งเคี่ยวไอ้เคี่ยวไปหยอดไปแกะไปมันไม่ได้ผมว่าอย่างน้อยอะต้องมี ผมว่าอย่างน้อยต้องมีสามคนห้าคนน่ะคนที่ช่วยในการทำพระเนี่ยนะ ไม่ต้องไปนึกถึงชาวบ้านหรอกเอาแค่ว่าเขาจ้างมืออาชีพมาทำเพราะว่าหลักฐานเขาก็บอกแล้วว่าเป็นทีมงานย่าวันนะที่มาทำกู่เขาพระใต้อะ นึกออกไหม อ่ะแต่วันนี้ผมมา <laughs> ผมก็ไปพูดถึงเรื่องกู่เขาพระใต้แต่เอาแป๊ะยิ้มให้ดูแต่ส่วนแป๊ะยิ้มเนี่ยผมก็เชื่อมากๆเลยว่าเป็นมืออาชีพ ทั้งคนที่ออกแบบ แล้วก็ทั้งเนื้อหาเพราะว่าผมบอกแล้วว่ากู่เขาพระใต้กับกู่วัดขวางเนี่ยพระมันแทบจะเนื้อหามันแบบ แบบ อ่ะดูดิเนี่ย เนี่ย เห็นปะเนื้อหาเขาไม่แพ้กันเลย เขาแบบไล่ๆกันเลย แล้วคุณรู้ไหมจะมีพระที่แบบฝากกุบางคืออย่างนี้ อ่ามีคำบอกเล่าว่า หลวงพ่อเงินอ่ะท่านมาสร้างพระให้กู่เขาพระใต้แล้วนำพระส่วนหนึ่งอ่ะจากบางคลานเอามาปนเพื่อบรรจุกุ อ่ะ ฟังให้ดีนะคำนี้ แล้วคุณเชื่อไหมผมไปตามหาพิมพ์ที่เป็นขึ้นจากกู่เขาพระใต้แล้วเป็นพิมพ์ที่ตรงกับบางคลานหลายๆพิมพ์แต่คุณสังเกตไหมเนื้อหากู่เขาพระใต้กับวัดขวางเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันจะใกล้เคียงกันเลยลักษณะแล้วมันจะมีพระอีกอีกแบบหนึ่งที่เป็นพิมพ์ตรงกับบางคลานซึ่งเนื้อหาเขาผมใช้คำว่าเนื้อเขาดีกว่า อ่ะ เนื้อเขาดีกว่าในนิยามนี่คืออะไรอ่ะมีพี่ท่านหนึ่งมาแบ่งพระผมอะถ้าพี่คนนี้เขาอยู่จังหวัดอ่านั่นแหละแถว แถวแถวนั้นแหละแถวแถวพิจิตรอะ ผมก็คุยกับแกว่าแกเคยได้พิมพ์ของกู่เขาพระใต้ไปแล้วผมก็บอกว่าก็ถามกันว่าเอ้ยแล้วไอ้ที่ไอ้ที่เนี่ยที่เป็นขี้ตาเป็นไงผมบอกพี่ ไอ้พิมพ์นิยมอ่ะที่พี่ได้ไปอ่ะเนื้อเขาอ่ะมันจะเป็นอย่างที่พี่เห็นนะแล้วพิมพ์ขี้ตาเนี่ย ผมว่าเนื้อดีกว่า คือผมไม่รู้จะอธิบายไงครับเนื้อดีกว่าในที่นี้คือความเก่าเราไม่ต้องพูดถึงแต่เนื้อดีกว่าเหมือนกับว่า เหมือนเป็นแบบ การผลิตที่มันแบบ เนื้อมันดีอ่ะผมไม่รู้จะนิยามยังไงนะมันเนื้อมันดีกว่าเวลาเรามาวางเทียบคู่เนี่ยบางคนอาจจะดูไม่แตกต่างแต่ส่วนตัวผมอะผมเห็นพระหล่อหลวงพ่อเงินมาค่อนข้างมากผมก็เลยแบบเออเนื้อมันดีกว่าว่ะเนื้อมันดีกว่ามากเลยอะ มันไม่ถึงกับมากอะเนื้อมันดีกว่ามันเนียนมันหล่อดีอะมันทำดีอะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้รวบรวมเสร็จจะมาเผยแพร่นี่ เอาแป๊ะยิ้มมาผมก็มาคุยเรื่องอื่นซะนะเอาเป็นว่าเนี่ยประมาณเนี้ยแป๊ะยิ้มเนี่ยส่วนดูก้นน่ะโค้ดเนี่ยโค้ด โค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับองค์เนี้ยตอกค่อนข้างคมแต่องค์เนี้ยน่าจะตอกเบิ้ลเห็นปะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ขอโทษคลิปยาวอีกแล้วพูดเยอะพูดมากแบบนี้แหละ ใครมาดูใหม่ๆแล้วแบบ ถ้าเกิดคุณจะต้องทนกับพฤติกรรมอันเฮงซวยของผมแบบนี้ไม่ได้ผมแนะนำให้คุณอย่าชมเลยมันทุกข์ เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเราจะพบลักษณะเนี้ยบ่อยก็คือแบบผมว่าอันเนี้ยลักษณะเนี้ยคือมันตอกเบิ้ลแบบปุ้งปุ้งเงี้ยนึกออกไหม แต่เนี้ยคือปุกเดียวอยู่เลยนี่ เห็นไหม โค้ดตัวเดียวกัน โค้ดตัวเดียวกันครับตัวเดียวกันแน่นอนนี่ แล้วโค้ดพวกนี้ตอกมาตั้งแต่ในกลุ่มผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำเพื่ออะไรผมว่ามันต้อง มีเหตุมีผลเป็นไปได้ไหมว่าลูกศิษย์ลูกหาอยากจะให้จานก้น ก็เลยทำเป็นโค้ดตอกมันซะเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ทราบจริงๆไม่ทราบจริงมันเป็นปริศนาที่ตอบไม่ได้แต่ที่แน่พระพวกนี้เนี่ยทันยุคหลวงพ่อเงินแน่นอนนี่เนื้อหาเห็นไหม นี่พระล้างเก่าเนี่ยแล้วสนิมเห็นไหมเขาเริ่มกลับมาแล้ว เนี่ยเห็นปะพระสององค์นี้นะเนื้อหาคล้ายกันแต่ว่าคุณดูลักษณะสนิมจะต่างกันเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยบางองค์สนิมออกดำบางองค์สนิมออกเนี่ยแสบๆแต่ที่แน่ๆสนิมมันเกิดจากในเนื้อจำไว้ไม่ใช่อยู่ว่า เนี่ยไม่ใช่แบบไปเก็บพระแล้วโอ้โหสนิมแม่งดำปีเลยแต่สรุปแม่งสนิมแม่งอยู่แต่ผิว <laughs> มันไม่ใช่ ผมบอกว่าสนิมเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงความเก่าของพระผมบอกให้นะวินาทีนี้นะ ความเก่าของพระมันอยู่ที่เนื้อพระต่อให้เอาพระองค์นี้นะไปขัดไอ้น้ำยาขัดเข็มขัดซะจนเงาวับเลย ผมก็มั่นใจว่าคนที่มีความคุ้นชินหรือว่าคนที่ อ่าเป็นผู้ที่ศึกษามาผมว่าแยกได้ ว่าพระองค์ไหนเนี่ยเก่าไม่เก่าโดยที่ไม่ต้องพึ่งสนิมเลยคุณเชื่อผมไหม สนิมเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ผมบอกแล้วว่าสนิมเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนมันเป็นจุดที่ปลอดภัยสำหรับผู้เริ่มต้น แต่ถ้ากรณีคุณพอที่จะ บินได้ละขี่รถได้แข็งแรงแล้ว คุณก็จะตามหา ทุกแบบทุกสภาพเพื่อการศึกษาของคุณ เชื่อผมเถอะมันเกิดขึ้นแน่ เห็นไหมเนื้อหาเรื่องเนื้อหาก็ไม่ต้องคุยครับพระหล่อแต่ปัจจุบันนี้ เนื้อแบบนี้ตัวที่ทำเรียนแบบมามันก็ทำได้หมดผมเอาตัวอย่างมาให้คุณดูแล้วจำได้ไหมเนื้อขรุขระเนื้อไม่ตึงอ่ะเขามันมีมานานละ เพียงแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือความเก่าคุณจำผมไว้ความเก่าเท่านั้นที่มันจะทำให้คุณ เข้าถึงพระหลวงพ่อเงิน ที่แท้จริงได้ <laughs> ความเก่า จำผมไว้นะเชื่อผมไม่ได้เลยความเก่าคุณต้องเน้นความเก่าคุณต้องแยกระหว่างพระเก่ากับพระใหม่แล้วก็พระ เก่าจริงสนิมจริงกับพระ ใหม่ทำเก่าแล้วก็แต่ง จริงๆนั่นแหละแยกให้ได้เข้าใจให้ได้นะครับอัปเดตด้วยเก็บงานบ่อยๆ บางครั้งอะไรที่มันแบบ มีง่ายๆเกินไปอะไรง่ายๆเกินไปนะมันผมเชื่อมันมันไม่ใช่แบบอะไรวะซื้อวันสองวันปุ๊บไอหาแม่งมีอีกแล้วแล้วแม่งเหมือนกันเดะเลยโอ้ย อันนั้นอ่ะดีๆผมเคยเป็นมาแล้ว โอ้ยพูดซะก็ที่ใหญ่โตโหสนิมอย่างงู้นสนิมอย่างนี้สรุปปั๊บอ้าว อะไรวะแม่งมีเหมือนกันเด้เลยเว้ยนะคุณไม่ขนลุกเหรอเจอแบบนั้นอ่าเนี่ยแต่ถ้าคุณเจอแบบเนี้ยเนี่ยพระองค์เนี้ยเนี่ยตำแหน่งตำแหน่งสนิมอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ตรงความหนาความมามันจะไม่เท่ากันเลยสักองค์เชื่อไหม นึกออกไหม อ่ะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวกูขอพระใต้คอยแป๊บนึงเดี๋ยวจะรวบรวมตอนนี้ไม่อยากกระโตกกระตากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนวัดขวางเนี่ยผมลำบากผมเก็บยากผมไม่ได้เป็นเศรษฐีเงินถุงเงินถังนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมพยายามเก็บเก็บตุนตุนตุนซื้อคุณรู้ไหมเมื่อวานผมเพิ่งดิวซื้อได้มาอีกจำนวนหนึ่งเลยนะ เป็นพิมพ์ที่แบบหายากเลยพยายามเจาะพยายามขุดพยายามเอาตัวอย่างออกมาให้ได้มากที่สุดไม่งั้น ไม่งั้นคำพูดผมมันไม่มีน้ำหนัก แค่การอธิบายอันที่เละเทะเลอะเทอะของผมเนี่ยมันก็ไม่น่าฟังอยู่แล้วเพราะนั้นมันต้องมี เอ่อวัตถุดิบอะเอามาเป็นเชิงประจักษ์แล้วเข้าใจด้วยกันบางครั้งคำพูดผมอะที่ผมสื่อมันอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งพอแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่เขามีความเข้าใจอะพอเขาเห็นหน้าพระผมจะรู้แล้วเออไอเนี่ยมันไม่ได้โกหก คำพูดมันอาจจะซื่อๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ยพระช่องมันแม่งของจริงเว้ยเอออย่างเงี้ย ใช่ไหม โอเค คลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนเดี๋ยวได้นี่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 อีกหนึ่งพิมพ์นี่ นี่อีกหนึ่งพิมพ์เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่ได้เจอง่ายด้วยเป็นพิมพ์เดียวกับบางคานโชว์หน่อยได้ไหมนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย ดูให้ดีเลยนี่ ดูให้ดีเลย เห็นไหม ขี้ตาสี่ชาย ให้ตายเลยถ้าเกิดผมไม่ได้พูดว่าเป็นเขาพระใต้ให้ตายเลยยังไงก็ก็ไปเล่นเป็นบางคานกันหมดเอาไหม ร้อยทั้งร้อย เอาไปเล่นเป็นบางคานกันหมด แต่เนี่ยขึ้นจากเขาพระใต้แล้วผมบอกว่าเนี่ย ตามไม่ใช่ว่าผมไปยัดนะผมบอกแล้วว่าพระบางส่วนอ่ะหลวงพ่อเงินท่านนำมาเพื่อมาปนเพื่อบรรจุกรุ นำมาจาก บางคาน เพื่อมาปนเพื่อบรรจุกุ ฟังให้ดีผมอะจิ๊กซอว์ตัวเนี้ยผมต้องรีบไปหาให้ได้ของพระที่ขึ้นจากกุเขาพระใต้แล้วมันไม่ได้มีมากจำนวนน้อย มันไม่ได้เกลอมันไม่ได้มีเยอะเข้าใจไหมเนี่ย นี่อย่างเงี้ยแขวนไปดิอะคุณส่องอะคุณดูเผินๆแล้วกันสนิมแบบเนี้ยแบบเนี้ยใช่ไหมที่คุณต้องการสนิมหนาๆแบบนี้ผิวเก่าๆแห้งๆพิมพ์ถูกเนื้อใช่สนิมชัวร์อะไรเงี้ย จบไหมเดี๋ยวไว้ค่อยดูกันติดตามกันไว้ละกันโอเคคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือน กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับขาดเหลืออะไรโทรสอบถามแล้วกันนะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า แปด เก้าคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ